สวัสดีครับ X-SEries by ปฏิพัทธ์ออโต้ รถเข้าใหม่สีพิเศษไมล์ หกพัน โล ปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ธรรมดากับฟังก์ชันในการใช้งาน จัดเต็มราคาถูกกว่าออกห้างป้ายแดงเยอะมาก และถ้าเกิดเครดิตดี ใช้เงินออกรถแค่ zero ศูนย์บาทเท่านั้น ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะฮะขออนุญาตแนะนำตัวรถที่หล่อมาตั้งแต่เกิดอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่น ไม่ทำให้กับหลายท่านผิดหวังแน่นอน ถ้าเกิดคุณเป็นคนพัน X คุณต้องคู่กับ X Series เท่านั้น เน้นย้ำนะฮะว่าตัวนี้ปี ยี่สิบสอง สีพิเศษ และไมล์เพียงแค่ หกพัน โลเท่านั้น มีอะไรบ้างนะครับ ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีเทาแลมโบ มีการคาดกระจังหน้าเป็นตัวลายสติกเกอร์กราฟฟิตี้ กระจังหน้าจะมีการตัดด้วยสองสีครับ ดำ piano black และสีแดง แต่มันไม่ได้ออกเป็นตัวแดงเข้มเห็นไหมฮะ มันจะเป็นแดงเหลือบๆกับเลือดหมูนะครับ แล้วก็โลโก้ก็จะเป็นตัวสีแดงเหมือนกันนะครับ ไฟหน้าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี และก็ Daytime Running Light แต่ตัดหมอกเนี่ยจะยังเป็นตัวหลอดไส้แบบฮาโลเจนอยู่ คือถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราจะมีการเปรียบเทียบกับตัวรถรุ่นนี้ มันจะเท่ากับเกรดรุ่นย่อยตัวไหน จะเท่ากับว่าเป็นตัว แอล ดี เอ นั่นคือจะเป็นตัวรองท็อป แคปตัวเตี้ยจะมีแบ่งออกมา สี่ รุ่นนะฮะ หนึ่ง คือตัว S สอง คือตัว L สาม คือ แอล ดี เอ และตัวที่สี่ท็อปสุดคือเป็นตัว Z เพราะนั้นนะครับเราจำไว้ได้เลยขึ้นใจว่าถ้าเกิดยังเห็นเป็นตัว X Series อย่างแบบนี้ จะเอาตัวรองท็อปมาทำเพิ่ม แค่สีก็บ่งบอกอยู่แล้วครับว่าเป็นตัวปี ยี่สิบสอง แท้ ตัวนี้ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะมาก ซื้อได้เลย ไมล์ หกพัน โล ไม่ต้องคิดเยอะ สบายๆ ง่ายๆ และพร้อมให้เป็นเจ้าของทันที นี่คือความหล่อ นี่คือความเท่ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า X Series เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันนิดนึงครับ สำหรับเครื่องเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก ในรหัส หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะฮะ อาร์ แซด สี่ อี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เครื่องสวยมากครับ เครื่องสวยกริบเลย เอากันแบบง่ายๆเลยนะฮะ ตัวนี้คือรถป้ายแดงอีกคันหนึ่ง มันน่าสนใจมาก อันรู้ครับว่าหลายท่านเนี่ย อาจจะมองแคปไว้เป็นทางเลือกก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะ และก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มี แต่มันยังไม่โดน แต่มันยังไม่เจอ แต่มันยังไม่เจาะ เพราะนั้นตัวนี้ครับ เราอยากจะให้คลิปเนี่ย เราอยากจะให้ตัว X Series คันนี้ by ปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ย ให้คนทั้งประเทศได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดล้านคนหรือว่าห้าสิบล้านคนแล้วก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเหล่านั้นเนี่ยมาเห็นในคลิปนี้ปุ๊บมันจะเกิดสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้น นั่นคือคำว่าอยากได้ อย่าแย่งกันครับ อย่าแย่งกันในเมื่อรถมันมีอยู่แล้วเราอย่าแย่งกันเราต้องทำยังไงเราจองเลยดูคลิปมันมาจองสามร้อยพอนะฮะ warranty ศูนย์เหลือนะครับ warranty ร้านมีให้ไม่ต้องคิดเยอะ อย่าคิดเยอะ เพราะว่าอย่างตัวเนี่ยมันก็คือรถป้ายแดงนี่แหละครับ หกพัน โล รถอายุปีเดียวใช้งานมา หกพัน โล พี่ไม่คิดว่ากอไม้ไหม เราไม่ได้มีการกอไม้อยู่แล้วไมเลจแท้โครงสร้างรถทุกอย่างเดิมไม่มีชนหนักนะครับล้อแม็กเนี่ยพี่ไปดูดิฮะ มันจะเป็นแม็กอลลอยสีดำเงาขอบสิบหกยางเดิมติดรถมาเป็นตัว Bridgestone X-Series ครับมันจะเป็นตัวยางรุ่นอื่นไม่ได้มันต้องเป็นยางตัวท็อปอันนี้ก็คือจะเป็นตัวยาง Bridgestone อย่างนี้ อันนี้คือของเดิมนะ original มันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถามว่าแต่ถามว่าถ้าเกิดอยากใส่ล้อแม็กถ้าเกิดอยากใส่ล้อแม็กล่ะ เดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์ มาดูตัวก่อนชอบไม่ชอบก็ว่ากันไป โลโก้ X Series นะฮะตรงตัวแก้มข้างสเกิร์ตรอบคันนะครับฟิล์มติดมาแล้วคิ้วกันศาสตร์มีแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะ สวยมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดยังเป็นแคปตัวเตี้ยเนี่ยเขาจะใส่มาให้เป็นตัวเบาะผ้านะ ไม่ใช่เป็นตัวเบาะหนังนะเป็นตัวเบาะผ้าเป็นเบาะผ้าดำแดง มีจอทัชสกรีนนะครับมี Android Auto มี Apple CarPlay แล้วก็มันจะเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายนั่นคืออย่างสมมุติเราใช้เป็น iPhone พอเราใช้เป็น iPhone ปุ๊บถ้าเกิดอย่าง เราเชื่อมต่อบลูทูธไปแล้วมันจะซิงค์มาต่อเป็น Apple CarPlay ให้โดยแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลขไมล์เนี่ย หกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโล โอ้โหตัวนี้ ไร้คำพูดครับ สวยมากนะ คือเราอยากให้ลูกค้าได้รถใหม่ๆนับคันได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดอย่างเป็น X Series มือสองสีแบบนี้ในประเทศตอนนี้เนี่ยมีกี่คัน อันว่าที่ดีที่สุดอยู่ที่นี่ว่ะ พี่ๆอันว่าที่ดีที่สุดอยู่ที่นี่พี่ๆพี่ๆคิดเห็นกันว่ายังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้หลายคนก็จะมีการตั้งคำถามแล้วว่าเฮ้ย หกพัน โลทำไมถึงมีการปล่อยหรือว่ามีรถเข้ามาให้เลือกแล้วเราอย่าไปคิดตรงนั้นครับ อย่าไปคิดตรงนั้น มันไม่ใช่ประเด็นหลักที่เราต้องมาคิด เพราะว่านั่นคือในเรื่องของอดีต มันผ่านไปแล้ว ใครจะเป็นเจ้าของมายังไงแล้วแต่มันมันผ่านมาแล้วพอแล้วทิ้งมันไว้ได้แล้วเรามาดูในปัจจุบัน นะครับ ปัจจุบันเนี่ยรถอยู่กับใคร และรถจะเป็นของใครต่อไปเราต้องดูตรงนี้ เพราะนั้นอย่างที่อ่านได้มีการบอกว่า ถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติม ในเรื่องของโครงสร้างมันก็มีการบอกกับพี่ๆอย่างชัดเจนว่ามีการรับประกันเครื่องเกียร์บอดี้รถโครงสร้างทุกอย่างตัวรถไม่มีการชนหนัก คัสซีเดิม นะครับอยากได้เลขตัวถังไหมอยากได้เลขเครื่องยนต์ไหมอยากได้เลขคัสซีไหม บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมมีเพื่อนทำอยู่ศูนย์ Isuzu ผมขอเลขส่วนใดส่วนหนึ่งไปตรวจสอบหน่อยได้ไหมเต็มที่ครับและเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าสำหรับอย่างรถที่เราจะเอาไปตรวจสอบประวัติเช็คป้ายแดงนั้นมันคือยังไงมันเป็นอะไรและมันหมายความว่ายังไงเล่าให้ฟังมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะนั้นเนี่ยมั่นใจในการซื้อได้ นี่คือจุดหลักๆที่เราควรจะดูไว้ก่อนว่าเฮ้ย ตัวเนี้ยสีพิเศษเนี่ยออกห้างป้ายแดงเพิ่มตังค์ ออกห้างป้ายแดงเพิ่มตังค์ แต่ของเราไม่ได้มีการบวกเพิ่มในยอดจัดไฟแนนซ์แม้แต่บาทเดียวนะฮะกล้องมองหลังมีสเกิร์ตด้านท้ายสวยมากไฟท้ายตัวท็อปนะฮะหลอด แอล อี ดี สำหรับตัวรถปียี่สิบสองครับราคาป้ายแดงอะนะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าสำหรับตัวนี้นะถามว่าถ้าเกิดยังเป็นสี่ประตูเนี่ยสี่ประตูมันอยู่ประมาณ แปดแสน แปดแสน เกือบ เก้าแสน ถ้าเกิดเป็นแคปเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน เจ็ดแสนสี่ เจ็ดแสนสาม ประมาณนี้ถ้าเกิดจำราคาไม่ผิดนะฮะหนึ่งเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนในเรื่องตัวรูปลักษณ์จะมีการดึงราคาเพิ่มสองในเรื่องของตัวสีเป็นตัวสีกระแสซึ่งอย่างวัยรุ่นชอบอย่างคนทั่วไปชอบอย่างบางท่านชอบสีกระแสแบบนี้เยอะมากเพราะนั้นตัวปียี่สิบสองคันเนี่ยพี่ฟังดีๆนะฮะราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน พี่ฟังอีกครั้งก็แล้วกัน หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ดูคลิปมันมานะจองสามร้อยฟรีเงินสดกลับบ้าน ห้าพัน ฟรีน้ำมันเต็มถัง ขับฟรีอีกเก้าสิบวัน ช่วยผ่อนค่างวดหกเดือนเดือนละ สามพัน บาท มีเครดิตไม่มีเครดิตจัดได้เต็มไม่มีเครดิตคุยกันหลังไมค์ล้อแม็กอยากได้เพิ่มเติมคุยกันหลังไมค์แต่โดยเบื้องต้นต้องบอกก่อนว่าชอบหรือไม่ชอบถ้าเกิดชอบต้องจอง อย่าให้คนอื่นมาสอยก่อนหน้าเราอย่าให้คนอื่นมาเอาไปก่อนหน้าเราเรามีโอกาสตรงนี้เราต้องเอามันไว้ก่อนให้ได้ เพราะนั้นถ้าเกิดสนใจนะฮะแอดไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงติดต่อกันเข้ามาได้เลยฝากไว้ด้วยครับก่อนสิ้นเดือนเจ็ดนี้ X Series ถ้าเกิดคุณเป็นคนพัน X คุณต้องคู่ X Series เท่านั้นและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ